สวัสดีครับพบกับผมช่อง khadeaw channel นะฮะวันนี้ผมจะมาพูดคุยหลังเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 27 นะฮะเป็นเกมที่อาร์เซนอลของเราเนี่ยจะต้องบุกไปเยือนฟูแล่มนะฮะในเกมลอนดอนดาร์บี้อีกแล้วนะฮะฤดูกาลนี้รู้สึกว่าจะมีเกมลอนดอนดาร์บี้เนี่ย แทบจะทุกสัปดาห์เลยนะ ก็เป็นอาร์เซนอลนะครับที่สามารถบุกไปเอาชนะฟูแล่มได้ด้วยสกอร์3-0นะฮะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความสุขของเหล่ากูนเนอร์เลย แล้วก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเกมเมื่อคืนด้วยนะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแล้วกัน เราไปที่ เรื่องแรกแบบเร็วๆเลยนะครับก็คือ รายละเอียดของเกมนะ 11 รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมเนี่ยต้องบอกว่า มีเรื่องเซอร์ไพรส์ ทั้ง2ทีมเลยนะครับเซอร์ไพรส์ของฟูแล่มก็คือเราเข้าใจว่าเกมเนี้ยฟูแล่มจะมาในระบบรับลึกรอสวนกลับแต่กลายเป็นว่าพอมาดู 11 รายชื่อผู้เล่นตัวจริงกับระบบแผนที่ประกาศมาก่อนเริ่มเกมเนี่ย ฟูแล่มฮะมาในระบบ 4-2-3-1 คือพร้อมจะเปิดหน้าแรกกับอาร์เซนอลเลยนะในเกมนี้ประตูเฝ้าเสาเป็นแบนเลโน่นะครับส่วนแบ็กซ้ายขวาเป็นเคนนี่เตเต้กับโรบินสันนะ คู่เซนเตอร์เป็นอาดาราบิโยนะครับจับคู่อยู่กับทีมลีนโอ้โหต้องบอกว่าชื่ออ่านยากมากเลยนะนักเตะฟูแล่ม มิดฟิลด์ตรงกลางฮะก็จะเป็นแฮร์ริสันลีดแล้วก็ ซาซาลูคิดนะแนวรุก3ตัวเป็นบ๊อบบี้ลีนนะครับเป็นอันเดสเปเรล่าแล้วก็ ไมเนอร์โซโลมอนนะไมเนอร์โซโลมอนก็ช่วงนี้ฟอร์มร้อนแรงมากเลยนะยิงติดต่อกันมา4เกมแล้วในพรีเมียร์ลีกนะฮะ ส่วนหน้าเป้าของฟูแล่มก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์มิโตวิชนะครับตอนนี้เป็นดาวซัลโวของทีมณปัจจุบันนะ อาร์เซนอลนะครับมาในระบบ 4-3-3 ระบบเก่งนะฮะก็มีเซอร์ไพรส์คือกาเบรียลเจซุสนะครับกลับมามีรายชื่ออยู่ในมานั่งสำรองแล้วนะฮะในเกมนี้นะ ประตูเฝ้าเสาเป็นอารอนแรมเดลนะครับแบ็กซ้ายขวาเป็นชินเชนโก้กับเบนไวท์นะส่วนเซนเตอร์นะครับเป็นคู่ของมากาเยสจับคู่อยู่กับวิลเลียมซาลิบานะครับ มิดฟิลด์ตรงกลางจะเป็นกานิชาก้าโทมัสปาเตแล้วก็มาตินโอเดกาที่กลับมาคืนสนามแล้วนะฮะจากเกมที่ออกไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนในเกมยูโรป้าที่ผ่านมานะฮะ เสมอกันไป2-2เนี่ยเป็นเกมที่มาตินโอเดกาเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งรายชื่อสำรองนะเพราะว่า เป็นอาการป่วยนะครับตอนนี้น่าจะกลับมาหายดีแล้วออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้แล้วนะครับ แนวรุก3ตัวเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับแล้วก็บูกาโยซากานะที่เซอร์ไพรส์เลยคือเลนโดทอสซาเนี่ย ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะก็คือพอไปดูข่าวจากหลายๆสำนักเนี่ย ก็มีการบอกว่าอาจจะเป็นสมิธโลหรือเปล่าที่ได้เล่นตำแหน่งนี้เพราะว่าทอสซาก็ มีหลายสื่อรายงานว่าอาจจะต้องรอเช็คความฟิตรอเรียกฟิตรออะไรก็น่าจะมีชื่อในเกมสปอร์ติ้งลิสบอนเลก2หรือว่าเกมที่ต้องไปเจอกับพาเลซนะฮะแต่กลายเป็นว่านัดนี้เนี่ย ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะครับ เรามาดูรูปเกมกันคร่าวๆนะฮะก็คือมี3ประตูเกิดขึ้นในเกมนี้ กลายเป็นว่า3ประตูเนี่ยเป็นของฝั่งอาร์เซนอลทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ เกมเนี่ยจบตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกของเกมไปแล้วนะครับเพราะว่า ครึ่งหลังเนี่ยไม่มีสกอร์เพิ่มเติมนะเรามาดูรายละเอียดของประตูกันทีละประตูแล้วกันนะครับ นาทีที่16เนี่ยเป็นจังหวะที่มาร์ติเนลลี่นะครับได้ยิงนะใน ทางฝั่งกราบซ้ายของอาร์เซนอลนะครับยิงไปติดเซฟของแบนเลโน่นะจากนั้นเนี่ยบอล กระดอนไปหาผู้เล่นของ ฟูแลมนะครับแล้วก็ฉลับเข้าไปนะฮะเป็นลูก own goal ของฝั่ง ฟูแลมนะฮะแต่พอกลับไปเช็ค VAR อีกรอบนะครับกลายเป็นกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะฮะที่ล้ำหน้าไปก่อนนะ ผมก็รู้สึกว่าเห็นการตีเส้นแล้วแม่ อยากให้ตีเส้นแบบนี้เป็นมาตรฐานทุกเกมจังเลยนะฮะ จากนั้นไม่นานฮะนาทีที่21นะครับอาร์เซนอลได้เตะมุมฝั่งซ้ายนะแล้วเป็นทอสซาเปิดเข้าไปกาเบรียลมากาเยสนะฮะขึ้นโหม่งโล่งๆคนเดียวนะครับทำให้อาร์เซนอลขึ้นนำ1-0 ตั้งแต่นาทีที่21เลยนะฮะจากนั้นก็ไม่นานฮะ7นาทีต่อมานาทีที่28นะครับเป็นจังหวะเปลี่ยนแกนของวิลเลียมซาลิบานะโยนยาวมาให้ชาก้าที่อยู่ตรงกลางนะฮะได้ขึ้นบอลแดนกลางแทงทะลุออกซ้ายให้ทอสซานะครับที่สลับสวิตช์ออกมาเล่นด้านข้างนะแล้วก็คอสบอลให้เข้าไปนะครับให้กับมาร์ติเนลลี่นะที่ โยกไปอยู่ตรงกลางนะฮะได้ขึ้นโหม่งนะฮะทำให้ทิ้งประตูออกห่างเป็น2-0นะครับในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของเกมนะ จากนั้นมี2จังหวะที่ควรจะปิดเกมได้นะฮะก็คือจังหวะนาที36แล้วก็38นาที36เนี่ยเป็นจังหวะที่ปาเตดักบอลได้กลางสนามฮะ ส่งให้โอเดกาดได้ชิงบอลอยู่กับทอสซาก็ชิงบอลอีกทีนึงฮะให้กับกานิชชาก้าที่วิ่งเติมเข้ามา กานิชชาก้าเนี่ยจังหวะโล่งๆเดี่ยวๆแล้วฮะถ้าเกิดยิงประตูก็มีโอกาสที่จะปิดกล่องได้3-0นะแต่กลายเป็นว่า บอลเนี่ยไปลังเลฮะบอลไปเข้าเท้าซ้ายแล้วก็ ลังเลที่จะยิงจะส่งหรือจะจ่ายเนี่ยทำให้บอลกระดอนไปหาแบนเลโน่นะลูกนี้ก็เลยไม่ได้จบนะ จากนั้นมาอีก2นาทีให้เป็นจังหวะนาทีที่38นะทอสซาเนี่ยได้กดเน้นๆหน้าประตูนะครับแต่กลายเป็นว่าหลุดเสาออกไปนะลูกนี้เสียดายมากจนจังหวะนี้ผู้บรรยายภาษาไทยนะพูดว่า2จังหวะที่น่าเสียดายเน้นๆของอาร์เซนอลเนี่ยถ้าเกิดสามารถ คมกว่านี้หรือว่าอะไรกว่านี้อาจจะทำให้ปิดกล่อง3-0ไปได้ตั้งแต่นาทีที่38ของเกมแล้วนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายครับเพราะว่านาที45เนี่ยบวก2เป็นการทดเจ็บในช่วงครึ่งแรกก็เป็น บอลมาด้านซ้ายอีกแล้วนะครับเป็นทอสซาที่สลับสวิตช์เข้ามา ริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วก็คอสบอลกลับเข้าไปอีกรอบนึงฮะคราวนี้เป็นมาร์ตินโอเดกาดที่ ได้บอลแล้วก็จับแล้วยิงด้วยซ้ายนะเป็นประตูนะฮะทำให้อาร์เซนอลทิ้งห่างเป็น3-0ในช่วงก่อนจบครึ่งแรกนะครับก็ ประตูทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับเกมเมื่อคืนนี้นะฮะก็ทั้ง3ประตูเกิดจาก ในช่วงครึ่งแรกหมดเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ายิงไม่ซ้ำหน้าแต่คนที่แอสซิสต์ซ้ำหน้าคือเป็นแฮตทริกก็คือเลอันโดทอสซานะฮะ คือสามารถ จ่ายจนแฮตทริกได้นะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆ ส่วนเรื่องที่ทำให้แฟนบอลกูนเนอร์มีความสุขกันในค่ำคืนที่ผ่านมาก็คือจะเป็น นาทีที่ 77 ฮะก็คือจะเป็นกาเบรียลเจซุสได้กลับมา ลงเล่นคืนสนามฮะในรอบ 3 เดือนมันต้องบอกว่ากาเบรียล เชซุสเนี่ยเจ็บตั้งแต่ช่วงบอลโลกใช่ไหม ปัจจุบันนี้ก็น่าจะประมาณ 3 เดือนแล้วนะครับที่ไม่ได้ลงเล่นในสนามเลย ก็ได้ลงเล่นแทน มาร์ติเนลลี่นะในนาทีที่ 77 นะครับแล้วก็มีเวเอล่าที่ลงมาแทน ทอสซานะครับแต่ก็ไม่มีสกอร์เพิ่มนะฮะในช่วงครึ่งหลังนะฮะมีจังหวะหนึ่งที่ วีเอล่านะครับชิงบอลกับกาเบรียลเจซุสได้หลุดแล้วนะแต่ลูกนั้นก็กลายเป็นกาเบรียลเจซุสที่ยิงเบาไปเองนะครับทำให้บอลก็เข้ามือแบรนเลโน่ได้อย่างง่ายๆเลยนะฮะลูกนั้นถ้าเกิด สามารถ เน้นกว่านั้นหน่อยแล้วยิงเข้าประตูได้ก็อาจจะเป็นประตูเรียกความมั่นใจแล้วก็เป็นค่ำคืนที่ดีมากๆของเจซุสในการกลับมา คัมแบ็กในสนามได้ในรอบ 3 เดือนนะครับ พอเราไปดู Man of the Match ในเกมนี้นะครับก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยฮะ เป็นใครไปไม่ได้ก็คือจะเป็นเลอันโดทอสซาเองนะฮะ เลอันโดทอสซาก็ต้องบอกว่า ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย ค่อนข้างเด่นมากๆนะใช้คำว่าค่อนข้างเด่นก็ไม่ได้ด้วยเพราะว่าเด่นมากๆเลย เกมที่เขาได้สวิตช์ออกมาเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ย จังหวะโยกจังหวะเลี้ยงจังหวะจี้กินตัวเนี่ยโอ้โหทำได้ดีมากเมื่อคืนนะก็แทบจะเป็นตัวแกนหลักในแนวรุกของเมื่อคืนนี้เลยนะฮะ เลอันโดทอสซาเนี่ยมีสถิติการลงเล่นเมื่อคืนนะก็คือลงเล่นไปทั้งหมดประมาณ 79 นาทีนะสัมผัสบอลไปทั้งหมด 54 ครั้งเปิดบอล 7 ครั้งสร้างโอกาสได้ 4 ครั้ง สัมผัสบอลในแดนคู่แข่งนะครับ 3 ครั้งแล้วก็ชนะการดวล 2 ครั้งทำได้ 3 แอสซิสต์เป็นแฮตทริกแอสซิสต์เลยนะฮะของเจ้าตัวก็ ทอสซาเนี่ยเป็นนักเตะที่ย้ายเข้ามาอาร์เซนอลเนี่ยในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกรานะครับ ย้ายมาด้วยค่าตัวประมาณ27 ล้านปอนด์นะฮะก็ ถามว่าเยอะไหมก็เยอะ สำหรับนักเตะที่เหลือสัญญา 2 ปีนะฮะแล้วก็อายุ 28 เนี่ยก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลอยู่นะฮะไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไป ย้ายมาแล้วเนี่ยทำได้ 1 ประตูกับ 5 แอสซิสต์นะครับก็ถือว่าปรับตัวเข้ากับทีมได้ไวพอสมควรเลยนะเพราะว่าที่จริงแล้วทอสซาก็เล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วก็พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมาค่อนข้าง นานพอสมควรแล้ว แล้วก็ระบบการเล่นในทีมเก่าอย่างไบรตันกับอาร์เซนอลก็ต้องบอกว่ามีความคล้ายคลึงกันเพราะงั้นพอมาเล่นในอาร์เซนอลแล้วก็ ไม่ต้องปรับตัวอะไรนานเช่นเดียวกับจอร์จินโญ่เลยนะฮะ ก็หวังว่าหลังจากนี้นะจะได้ทำประตูกับแอสซิสต์ให้ตัวเองเยอะๆนะฮะ ต้องบอกว่าถ้าเกิดเน้นกว่านี้หน่อยทอสซาในค่ำคืนที่ผ่านมาก็น่าจะควรมีสกอร์กว่านี้นะฮะมีลูกที่แบบยิงเบาไปบ้างอะไรไปบ้างหรือว่า อาจจะได้มากกว่า3แอสซิสต์ในเกมด้วยซ้ำถ้าเกิดเพื่อน ตัดสินใจจบคมกว่านี้หน่อยจังหวะที่กานิชชาก้าได้ชิงบอลกับทอสซาแล้วหลุดเข้าไปในหน้ากรอบประตูเนี่ย ถ้าเกิดมั่นใจที่จะยิงเองก็มีโอกาสที่จะใส่สกอร์ได้ทอสซาก็อาจจะได้มากกว่า3แอสซิสต์ก็ได้นะฮะ ความสุขในค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะนอกจากการที่ นักเตะที่เฝ้ารอมานานกองหน้าเบอร์9ของทีมอย่างกาเบรียล เจซุสนะ ได้กลับมา สู่สนามในรอบ3เดือนนะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ เหล่ากุนเนอร์คงจะชื่นใจได้มากเพราะว่าตอนนี้ก็ มีเอ็นเคเทียนะครับที่ตอนนี้เจ็บอยู่แล้วก็น่าจะ กลับมาในช่วง เกือบ สิ้นเดือนมีนาเลยตามรายงานของหลายๆสื่อนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะที่ได้กาเบรียลเจซุสกลับมาแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นทอสซาที่เล่นตำแหน่งของเจซุสได้ด้วยนะฮะเพราะงั้นก็คือตอนนี้แนวรุกของเราค่อนข้างหลากหลายมากๆเลยนะ ลีดเนลสันลงมาเมื่อคืนก็มีจังหวะหลุดจังหวะกระชากที่โอ้โหเป็นมิติเกม ใหม่ๆของอาร์เซนอลที่เด็ดขาดพอสมควรคีเลนทินี่ที่ลงมาแทน ซินเชนโก้นะครับในนาทีที่72นะ ก็มีจังหวะแตะบอลแล้วก็วิ่งไปเอาก็ถือว่าโอ้โห เป็นเกมรุกที่ค่อนข้างมันเลยนะเมื่อคืนนี้สำหรับฝั่งซ้ายของฝั่งอาร์เซนอลนะฮะ ประมาณนี้สำหรับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะก็ ผมว่าแฟนอาร์เซนอลเราเห็น เจซุสลงมาในสนามแล้วถึงจะลงมาในนาทีที่70กว่าๆแล้ว79แล้วเกือบ80แล้วก็ เหลือเวลาในสนามอีกประมาณแค่10กว่านาทีก็ผมก็มองว่า ทำได้ดีนะแต่อาจจะด้วยการล้างสนามไปนาน เกือบ3เดือนเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาปรับจูนจังหวะอะไรกับเพื่อนหน่อยนะเพราะว่า ตอนที่เจซุสไม่อยู่ก็ แม่ มีระบบการเล่นที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปพอสมควรนะฮะก็ต้องกลับมาจับจังหวะกับทีมให้ได้ก่อนแล้วกัน ส่วนเมื่อคืน สถิติ ของทอสซาว่าดีแล้วระบบการเล่นของทีมว่าดีแล้วก็ มีเรื่องราว เล็กน้อยๆครับมาแบ่งปัน นิดหน่อยนะ เป็นสถิติของบอสเราแล้วกันก็คือจะเป็นมิเกลอาร์เตต้านะฮะเป็นบอสของเราในปัจจุบันนี้นะ ต้องบอกว่า พอทีม ชนะเนี่ย สถิติก็จะผุดเข้ามาเรื่อยๆฮะก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า อย่าเพิ่งเบื่อเลยสถิติที่ออกมาในช่วงที่ทีมเราชนะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สร้างความมั่นใจให้กับทีมให้กับนักเตะแล้วก็ให้กับทีมงานสตาฟโค้ชเยอะแยะแหละ เราอาจจะมองว่าสถิติออกมาใหม่อีกแล้วแต่ถ้าเกิดสถิติมันเป็นตอนที่เกมเราชนะก็ เป็นเรื่องราวดีๆอยู่แล้วนะครับโอเค สถิติแรกนะครับก็คือ มิเกลอาร์เตต้านะฮะกุนซือปัจจุบันของทีมเราตอนนี้เนี่ยสามารถพาทีมชนะได้ครบ100นัดนะ ในสถานะของผู้จัดการทีมนะฮะจาก การคุมทีมไปทั้งหมด167นัดนะโอ้โหก็ ชนะได้100นัดจาก167นัดนะก็จะมีแค่67นัดที่ ไปสะดุดเสมอหรือว่าพลาดไปแพ้นะฮะแต่ว่าชนะได้100ครั้งแล้วก็ถือว่าเป็น เรื่องราวดีๆนะฮะตอนนี้ผมก็มั่นใจตัวมิเกลอาร์เตต้ามากๆเลยนะ ตั้งแต่ช่วงที่ตอนที่เขาอาร์เตต้าเอาช่วงที่คุมทีมในช่วงปีแรก2ปีแรกผมก็ไม่เคยรู้สึกว่า อยากจะไล่เขาเลยนะมิเกลอาร์เตต้าเพราะว่าทำให้ บรรยากาศกลิ่นอายของอาร์เซนอลนะฮะในยุคอาร์ซาเวนเกอร์เนี่ยก็กลับมาพอสมควรเลยตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วทั้งแนวทางการเล่นระบบการเล่นแล้วก็ วิธีทางฟุตบอลของทีมนะครับ สถิติอีกสถิติหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้ก็เห็น ทั้งผู้บรรยายภาษาไทยก็พูดไว้ในตอนแข่งแล้วก็หลังเกมก็มีพูดถึงกันก็คือ สถิติใหม่เกิดขึ้นมาคือเป็นอาร์เซนอลนะครับกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของ เวทีพรีเมียร์ลีกนะที่สามารถเอาชนะเกมเยือน ใน ลอนดอนดาร์บี้เนี่ยได้5นัดติด แต่ที่สำคัญคือ5ติดที่ชนะมาเนี่ยเป็นเกมเยือนทั้งหมดและไม่เสียประตูเลยในลีก ฤดูกาลนี้เกมเยือนของอาร์เซนอลต้องบอกว่า ถ้าเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้เนี่ยเอาตายฮะ ไม่เสียประตูเลยแล้วก็ชนะทุกเกม โดยที่5เกมที่บอกว่าชนะติดต่อกันมาก็จะมีเกมที่บุกไปเอาชนะพาเลซ2-0 บุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด3-0บุกไปชนะเชลซี1-0บุกไปชนะสเปอร์2-0แล้วก็ล่าสุดฮะที่เพิ่งผ่านมาเมื่อคืนก็คือบุกมาเอาชนะฟูแลมได้ด้วยสกอร์3-0นะก็ อย่างที่ผมบอกฮะเวลามันมีสถิติออกมาแล้วเป็นสถิติตอนที่ทีมชนะเนี่ย มันสร้างความมั่นใจให้กับทีมผู้เล่นสตาฟโค้ชแล้วก็ทีมงานอะไรเยอะแยะแหละแล้วเวลาเราได้ดูก็มีความสุขตามไปฮะเราเชียร์เราก็เห็นสถิติแบบนี้ก็ ดีขึ้นเรื่อยๆครับ อีกอย่างคือ จากใจของคนที่เชียร์อาร์เซนอลมาก่อนเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเกมเยือนอาร์เซนอล แต่ก่อนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะพอมาเป็นยุคมิเกลอาร์เตต้าก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้ก็ดีขึ้นมาเยอะละ ก็ หลังจบเกมนี้นะครับก็เราก็จะมีเกม ออกไปแข่ง ในวัน พฤหัสค่ำคืนพฤหัสต่อไปก็คือจะเป็นเกมที่เราจะต้อง เปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของ Sporting Lisbon นะ เป็นเกมยูโรปาลีกเลก2นะฮะตอนเลกแรกก็รู้สึกว่าจะเสมอกันไป2-2นะ แล้วเกมยูโรปาณปัจจุบันนี้ในฤดูกาลนี้นะฮะไม่มีประตูได้เสียหรือ away goal แล้วนะฮะทั้งบอลยูฟ่าแล้วก็บอลยูโรป้านะ พอไม่มีกฎ away goal หรือประตูได้เสียแล้วเนี่ยทำให้ ในเกมเลก2เนี่ย คนที่ยิงประตูได้เยอะกว่า จะเป็นฝ่ายชนะทันทีนะฮะก็ อาร์เซนอล ต้องชนะขั้นต่ำคือ 1 ลูก ถ้าเสมอกันไป 0-0 1-1 2-2 หรือเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าเกิดออกมาเสมอคือต้องต่อเวลาแล้วก็ยิงจุดโทษนะฮะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีของอาร์เซนอลแน่นอน เพราะว่า ต่อให้จะเข้ารอบหรือตกรอบในบอลยูโรป้านะฮะ การต่อเวลาก็ทำให้นักเตะล้าโดยใช่เหตุนะเพราะงั้นก็คือ ควรจะจบให้ได้นะครับในช่วง เต็มเวลา 90 นาทีนะฮะ ซึ่งผมก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นไปได้ ส่วนเกมพรีเมียร์ลีกครับก็จะเป็น น่าจะเป็น แมตช์สุดท้ายก่อน เบรกทีมชาตินะครับ ก็คือใน วันที่ 19 นะครับ 19 มีนานี้นะ ก็จะเป็นอาร์เซนอลเรานะฮะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะ ที่ คุมโดยเฮียปัต วีเอร่าของเรานะฮะ เกมก่อนหน้านี้ คริสตัลพาเลซก็บุกไป ต้องบอกว่า เปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะฮะ ก็สามารถยันไปได้จนนาที 70 กว่าๆนะ แล้วก็มาโดนลูกจุดโทษแพ้ไปอย่างน่าเสียดายนะ ระบบการเล่นเกมรับของ พาเลซวันนั้นต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะ เพราะงั้นผมก็ยังมองว่าเกม ที่ต้องเจอกันในวันที่ 19 เนี่ย น่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายของอาร์เซนอลนะฮะ ไม่ใช่เกมไหนก็ไม่น่าจะไม่ใช่เกมง่ายเลย เพราะว่า ถ้าเกิดจบ แมตช์นี้เนี่ย สัปดาห์ที่ 27 แล้ว เหลือเกมให้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอีก 11 นัดนะฮะ ก็ถ้าเกิด 11 นัดนี้ก็จะมีเกมที่ต้องเจอทีมใหญ่เนี่ย อีก 3 ทีมฮะ ก็คือจะมีแมนซิตี้ โอ้ ไม่ 3 ฮะ 4 เกมที่เป็นทีมใหญ่ก็คือจะมีแมนซิตี้ ลิเวอร์พูล เชลซี แล้วก็นิวคาสเซิลนะฮะ ที่ต้อง ทั้งออกไปเยือนแล้วก็ตั้งเล่นในบ้านนะฮะ อีก 4 เกมนี้อาจจะเป็นเกมที่ตัดสินแชมป์ของเราก็ได้ในฤดูกาลนี้นะฮะ แต่ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะฮะ มิเกล อาร์เตต้าก็จะบอกเสมอว่าให้โฟกัสไปเป็นเกม by เกมไปแล้วกันนะครับ เกมต่อไปก็เจอสปอร์ติ้งลิสบอน เล่นให้ดีฮะ แล้วก็เข้ารอบให้ได้แล้วกัน ส่วนวันที่ 19 เจอคริสตัลพาเลซในบ้านของเราก็ หวั่นว่าอาจจะ เจอเกมรับที่เหนียวแน่น แต่ผมก็ยังเชื่อว่าทีมสามารถเอาชนะได้นะฮะ จากนั้นก็จะพักเบรกกันไปจนนู่นเลย เตะกันอีกทีนึงก็ เดือนเมษาฮะ ก็เจอลีดนะ เป็นเกมในบ้านของเราอีกเกมนึงนะฮะ ตั้งวันที่ 1 เมษาเลยก็ อีกนานพอสมควรอยู่นะครับ เหลืออีก 11 เกมฮะ ไปสู้ๆกันไปเหล่ากุนเนอร์ โอเคครับ ค่ำคืนนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน อาจจะพูดผิดพูดถูกไปหน่อย ก็ดีใจฮะ เมื่อคืนนี้เป็นเกมที่ไม่ได้อึดอัดอะไรมากมายนะ เวลาเราเชียร์อาร์เซนอลกันก็ หลังๆมาจะเป็น <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเกมเจอกับ แอสตันวิลล่าหรือเจอเกมกับบอร์นมัธเนี่ย เราโดนนำไปก่อนทั้ง2เกมเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัดเลยนะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีเกมกับเลสเตอร์ที่เราชนะ 1-0 มาได้นะฮะ ก็เป็นเกมที่กว่าจะได้ประตูก็ ก็ไม่ง่าย เพราะงั้นก็คืออึดอัดมาหลายเกม พอเป็นเกมนี้เราสามารถยิงประตูได้ไวเลยตั้งแต่นาที 21 นะฮะ ถึงจะมีประตู นาที 16 ที่ ล้ำหน้าไปก่อน แต่ก็ได้ประตูไวนาทีที่ 21 ทำให้เหล่ากุนเนอร์เราก็น่าจะมีความสุขกันในค่ำคืนที่ผ่านมา แล้วก็ ประจวบเหมาะกับการที่เราเห็นนักเตะที่เป็นตัวสำคัญของทีมกลับมาลงสนามได้อย่างกาเบรียลเจซุสก็ ดีใจฮะ ไปลุ้นกันต่อเหล่าแฟนบอลนะ ประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดพูดผิดพูดถูกยังไง ข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้กันนะ ฝากคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เกม ก่อนเกม Sporting Lisbon แล้วก็ก่อนเกมที่จะ เปิดบ้านเจอพาเลซแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม